สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแจกสคริปต์ฟาร์มนะครับ นี่ map นี้เลยเกาะแคนดี้นะฮะ ใช่ละสคริปต์ตัวนี้ไม่ต้องหา key มาเราก็วางไปเลยครับ เราอยู่กับตัวรันไฮโดรเจน V5 วางสคริปต์ไป ไม่ต้องหา key นี่คือ C-Frame Hub นะฮะ ดูนี่สิ UI อาจจะไม่สวยครับ แต่ว่าอัปเดตไวมาก แต่ว่าตัวรันไฮโดรเจนนะฮะ มัน lag มาก <laughs> lag จริง มาเดี๋ยวเรามาทดสอบการฟาร์มนะครับว่ามันจะฟาร์มเกาะนี้หรือเปล่า เราเลือก select weapon เลยครับ เอาเป็นหมัดนะฮะ melee หลังจากนั้นก็กด auto farm ได้เลย กดไป และนี่ครับ ดูนี่สิ นี่คือการฟาร์มของมัน มันอาจจะช้าใช่ไหมล่ะ เราไม่ต้องตกใจนะครับ ใจเย็นๆ มัน lag มาก แต่ว่ามัน lag เกินไปไหมไม่รวมมอนอีก <laughs> คือไม่รวมมอนจริงเหรอ เราจะให้ อ๋อ รวมครับ แตก2 monster หายไปไหน เราว่ามีคนแย่งเราฟาร์มนะ แถวๆนี้รู้สึกว่าจะมีใครฟาร์มกับเราเนี่ยสงสัยเราคิดไปเอง มา ซึ่งรับ quest ช้ามาก น่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อ เราจะเปิด Fast Attack นะฮะ เราไปที่ Setting อันล่างสุด แล้วก็ติ๊ก Fast Attack ไป แล้วเราจะฟาร์มเร็วขึ้น เห็นไหม นี่คือการฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ เร็วมาก แต่ว่าเราอย่าเปิด Super Fast Attack เด็ดขาดนะฮะ อันด้านล่างสุด ถ้าเราเปิดแล้วรับรองเด้งแน่นะครับ พี่ลองละเด้ง 100% เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ใคร ว่าแล้วมันแปลกๆ มีคนแย่งเราฟาร์มนี่เอง อ๋อ คือนึกว่าเรารับ quest ช้า คนอื่นเขาก็รับ quest ช้านะฮะ มันอาจจะเป็นที่ตัวเกมหรือว่า map นี่แหละ ใช่ไหมฮะ โอ้ยโอ้ย lag มาก object มันเยอะจริงๆเลยแบบนี้ โห โห โอ้โห เร็วบ้างช้าบ้างมันคืออะไร งงหมดละ นี่ไง รับ quest ครับ ช้านิดหนึ่งนะ อือฮะอ้าว แล้วนายคนเมื่อกี้ไปไหนละ ทำไมไม่รับ quest กับเรา <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว C-Frame Hub นะฮะ อ๋อ ย่อ UI ได้ นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ ปกติมันจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ มันอยู่ทางขวามือ ตีไวมากเลย ฟาร์มอัปเดตใหม่นะครับ น่าจะฟาร์มได้ถึง 2,450 โอ้ฟาร์มไวมาก รองรับตัวรันไฮโดรเจนเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละฮะอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง Moscaster นะฮะ ตอนนี้ทำช่องเดียว ไปละ บ๊ายบาย